บทที่ เจ็ดสี่แปดหก เจ็ดสี่แปดแปด หลังจากเซียวฉางคุนและหม่าหลานตกอยู่ในอาการโคม่านอนหลับอย่างหนัก ซุนเหมิงเหมิงก็เปิดกระจกหลังก่อน แล้วจึงเปลี่ยนเครื่องปรับอากาศเป็นแบบหมุนเวียนอากาศจากภายนอก เมื่ออากาศสดชื่นเต็มที่แล้ว เธอจึงวางและดึงทีวีกลับเข้าที่ เซียวซูรานหันกลับไปมองทั้งสองคน พบว่าทั้งคู่นอนหลับสนิท หายใจเข้าออกอย่างโล่งอกเธอก็รู้สึกโล่งใจอย่างมากซุนเหมิงเหมิงเหลือบมองเธอแล้วยิ้มให้ คุณเซียวไม่ต้องห่วงพวกเขาปลอดภัยดี โอเค เซียวซูรานพยักหน้าเบาๆ แล้วถามเธอว่า ว่าแต่เมื่อเย่เฉินไปถึงออสเตรเลียเขาคงจะติดต่อฉันโดยเร็วที่สุด ถ้าติดต่อไม่ได้ภายในตอนนั้นเขาคงจะกังวลมากแน่ๆเลย ให้ฉันฝากข้อความไว้ให้เขาไหม ซุนเหมิงกล่าวว่า หลังจากท่านขึ้นเรือแล้ว ปล่อยให้เรื่องอื่นเป็นหน้าที่ของเราเถอะ ท่านชายคงจะกังวลใจมาก แต่ฉันคิดว่าไม่ว่าจะใช้วิธีไหนในการแยกทางกัน ความเจ็บปวดจากการแยกทางก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันไม่มีความสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ท่านชายได้ ฉันทำได้เพียงปล่อยให้ท่านชายค่อยๆ จัดการมันด้วยตัวเอง หลังจากนั้นเธอมองไปที่เซียวซูรานอีกครั้งและกล่าวอย่างจริงจังว่า ท่านเซียวถึงแม้การแยกทางกันจะเจ็บปวดแต่ในภาพรวมแล้ว มันจะเป็นประโยชน์ต่อการแก้แค้นของท่านชายและความปลอดภัยของท่านทั้งสองอย่างแน่นอน ฉันเข้าใจ เซียวซูรานยิ้มแห้งๆแล้วพยักหน้าเล็กน้อยครุ่นคิดในใจ ไม่ว่าอย่างไรฉันก็ไม่สามารถที่จะเป็นภาระแก่เย่เฉินได้อีกต่อไป เขายังมีงานต้องทำอีกมาก และฉันไม่เพียงแต่ไร้ประโยชน์สำหรับเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นภาระให้เขาอีกด้วยฉันหวังแค่ว่าหลังจากที่ฉันจากไป เขาจะได้ผ่อนคลายและทุ่มเทพลังงานทั้งหมดให้กับสิ่งที่เขาต้องการ บนทางหลวง ขบวนรถทั้งหมดแล่นด้วยความเร็วสูงสุดตามกำหนด การเดินทางจากจินหลิงไปยังเมืองเกาะฉีลู่เป็นไปอย่างราบรื่น สิ่งที่เซียวซูรานไม่ทันสังเกต คือมีรถยนต์หลายคันที่เหมือนกับคันที่เธอโดยสารมาปรากฏให้เห็นบนทางหลวงอยู่ เรื่อยๆ และเช่นเดียวกับคันนี้รถเหล่านี้ใหม่เอี่ยมและไม่มีป้ายทะเบียนอย่างเป็นทางการ ในขณะนั้น ซุนเหมิงเอื้อมมือไปดึงป้ายทะเบียนชั่วคราวออกจากกระจกหน้ารถ รถคันอื่นๆในรุ่นเดียวกันก็ใช้วิธีเดียวกันนี้ เช่นกัน กระจกหลังของรถเหล่านี้เป็นกระจกส่วนตัวทั้งหมด ถึงแม้กระจกหน้าจะโปร่งใสแต่ได้รับการปรับแต่งเป็นพิเศษ กล้องวงจรปิดตลอดทางจะจับภาพกระจกหน้าต่างเป็นสีขาวพร่ามัว บดบังทุกสิ่งตราบใดที่เปิดแฟลชหรือไฟเติมในสภาพแสงปัจจุบัน หากไม่มีแฟลชหรือไฟเติมจะไม่สามารถจับภาพสิ่งที่อยู่ภายในได้ จากนั้นรถคันอื่นๆ ที่มีลักษณะเหมือนกันก็เริ่มแซงและแซงกันบ่อยครั้ง รถยนต์ที่มีลักษณะเหมือนกันหลายสิบคันปรับตำแหน่งบนทางหลวงอย่างต่อเนื่อง ราวกับแผ่นไพ่นกกระจอกบนโต๊ะหากไม่มีเครื่องหมายพิเศษใดๆ ก็ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าใครเป็นใคร และหลังจากการสับเปลี่ยนนี้ รถเหล่านี้ก็เริ่มเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายอื่นๆที่ทางแยกต่างๆ หรือออกจากทางหลวงผ่านทางออกต่างๆ ราวกับดอกไม้ไฟที่กระจัดกระจายไปทุกทิศทางหลังจากถูกปล่อยออกไป การเคลื่อนไหวนี้เพื่อลดการมองเห็นของเย่เฉิน ด้วยยานพาหนะจำนวนมากที่มองไม่เห็นจากภายนอก รวมตัวกันอย่างสับสน เย่เฉินคงไม่สามารถระบุตำแหน่งของเซียวซูรานได้ภายในระยะเวลาอันสั้น หากเขามุ่งมั่นที่จะตามมาหาเซียวซูราน เขาจะต้องใช้วิธีที่พื้นฐานที่สุด นั่นคือการตามมาหาเบาะแสแต่ละคัน ยิ่งไปกว่านั้นเบาะแสแต่ละอันยังเป็นปริศนาปลายเปิด จนกว่าจะพบเซียวซูรานเขาจึงไม่สามารถยืนยันความถูกต้องได้ ดังนั้นแม้ว่าเย่เฉินจะได้รับเวลาหนึ่งหรือสองปี เขาก็อาจไม่สามารถติดตามจุดหมายปลายทางสุดท้ายของยานพาหนะเหล่านี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าเย่เฉินจะยืนยันได้ในที่สุดว่ารถของเซียวซูรานไปถึงเมืองเกาะฉีลู่แล้ว ก็คงยากที่จะระบุได้ว่าเซียวซูรานหายไปไหนจากที่นั่น ยิ่งไปกว่านั้นต่อให้เย่เฉินรู้ว่าเซียวซูรานขึ้นเรือจากเมืองเกาะ แล้วไงต่อ เมื่อเรือแล่นออกสู่ทะเลลึกครอบครัวของเซียวซูรานและลูกเรือที่ร่วมทางก็จะถูกย้ายไปยังเรือลำอื่น ทำให้การสืบสวนของเย่เฉินยากลำบากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนของอันเฉิงฉี เธอรู้ว่าความสามารถปัจจุบันของเย่เฉินนั้นแข็งแกร่ง ไม่เพียงแต่เขามีโมเดล เอ ไอ เท่านั้นแต่ยังได้รับความช่วยเหลืออย่างลับๆ จากนักสืบชั้นนำอย่างหลี่ย่าหลิน เธอรู้ว่าเซียวซูรานไม่อาจหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยได้ แทนที่จะลบร่องรอยอย่างยากลำบาก เพียงเพื่อให้หลี่ย่าหลินใช้ช่องโหว่เล็กๆน้อยๆแล้วฉีกทุกอย่างออกเป็นชิ้นๆจะดีกว่าถ้าทำตรงกันข้ามทิ้งร่องรอยไว้ทุกที่การสืบสวนใดๆก็เหนื่อยหน่ายรวมถึงตัวเธอด้วยหลี่ย่าหลินสำหรับตำรวจที่ไขคดีมามากมายหากมีผู้ต้องสงสัยเพียงคนเดียวก็ไม่มีอะไรยากและต้องกังวลตราบใดที่พวกเขาขุดคุยลึกลงไปอีกพวกเขาก็จะพบเบาะแสที่ต้องการอย่างแน่นอนแต่ถ้ามีผู้ต้องสงสัยเป็นร้อยล่ะ นั่นคือปริศนาร้อยประการที่พวกเขาต้องแก้ไขทีละประการ ซึ่งจะกลายเป็นฝันร้ายในการค้นหาอย่างแน่นอน เวลาตีสามรถพาณิชย์ของคันที่เซียวซูรานนั่งได้แล่นเข้าสู่ท่าเรือของเมืองบนเกาะ เรือของพวกเขาจอดรออยู่ที่ท่า พร้อมบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เต็มลำ เพื่อมุ่งหน้าสู่ประเทศนิวซีแลนด์ เมื่อถึงน่านน้ำสากล เรือจะพบกับเรือบรรทุกสินค้าอีกลำในมหาสมุทรแปซิฟิก มุ่งหน้าสู่ประเทศอาร์เจนตินาจากเซี่ยงไฮ้ ที่นั่นเซียวซูรานและครอบครัวจะเปลี่ยนไปขึ้นเรือลำนี้และเดินทางต่อไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ห่างจากตาฮิติไม่กี่ร้อยไมล์ทะเล พวกเขาจะถูกเรืออทอสุดหรูของมหาเศรษฐีซิลิคอนแวลลี่แอมมารับ และพาไปยังหมู่เกาะวินเวิร์ดในเฟรนช์โปลินีเซีย ตาฮิติ ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะวินเวิร์ด ไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงของกลุ่มของเซียวซูราน อันเฉิงฉีใช้เกาะนี้ให้เป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักในหมู่เกาะวินเวิร์ด เป็นของเอกชนและปิดไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้า รถของเซียวซูรานแล่นตรงเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์เปล่า จากนั้นพนักงานหลายคนก็มาถึงและปิดประตูตู้คอนเทนเนอร์เครนยกตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นและยกขึ้นบนเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ อย่างไรก็ตามตู้คอนเทนเนอร์ไม่ได้วางซ้อนกันบนกองตู้คอนเทนเนอร์ แต่ถูกยกขึ้นบนดาดฟ้าโดยตรงเมื่อตู้คอนเทนเนอร์ตั้งตรงบนดาดฟ้าแล้ว พนักงานคนหนึ่งก็มาถึงเพื่อเปิดประตู ซุนเหมิงเหมิงสตาร์ทรถและลงจากตู้คอนเทนเนอร์ทันที พนักงานเปิดประตูและทักทายเซียวซูรานอย่างสุภาพว่า สวัสดีค่ะคุณนายเย่ เซียวซูรานรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ประการแรกเธอไม่คุ้นเคยกับการที่ผู้คนมากมายเรียกเธอด้วยความเคารพ และประการที่สองพวกเขาไม่คุ้นเคยกับการที่ทุกคนเรียกเธอว่า คุณนายเย่ ทันใดนั้นหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งก็เดินเข้ามาหาและพูดว่า คุณผู้หญิงเรือบรรทุกสินค้ากำลังจะออกเดินทางแล้ว คุณเหนื่อยจากการเดินทาง โปรดไปที่กระท่อมเพื่อพักผ่อนกับดิฉันด้วยค่ะ เซียวชูหอรานถามอย่างประหม่า แล้วพ่อแม่ของฉันล่ะคะ หญิงวัยกลางคนยิ้มและกล่าวว่า เราจะให้พ่อแม่ของคุณพักผ่อนในห้องสังเกตการณ์ค่ะ จะมีแพทย์อยู่กับท่านตลอดการเดินทาง ท่านน่าจะตื่นในบ่ายวันพรุ่งนี้ ดิฉันจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อท่านตื่นค่ะ เธอโบกมือไล่หลังไป ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์สี่คนในชุดกาวสีขาวก็วิ่งเข้ามาพร้อมเข็นเตียงเคลื่อนที่สองเตียง หญิงวัยกลางคนถามเซียวซูรานว่า คุณนายเย่มีคำถามอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีดิฉันจะให้พวกเขาพาพ่อแม่ของคุณไปก่อนค่ะ เซียวซูรานส่ายหน้าแล้วพูดว่า ฉันไม่มีคำถามอื่นใดค่ะขอบคุณที่ดูแลพวกท่านเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ หญิงวัยกลางคนยิ้ม ดิฉันจะพาคุณไปพบกับพวกท่านนาทีหลังค่ะ หลังจากที่จัดห้องเรียบร้อยแล้ว เราจะไม่รบกวนเวลาเยี่ยมของคุณไม่ว่ากรณีใดๆ ทั้งสิ้น เซียวซูรานพยักหน้าเห็นด้วยซุนเหมิงช่วยถือสัมภาระและพาเธอเข้าไปข้างใน ถึงแม้จะเป็นเรือบรรทุกสินค้า แต่ก็ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษ ห้องพักหลายห้องได้รับการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว เทียบเท่าโรงแรมระดับ ห้า ดาว ไม่เพียงแต่เฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ที่ออกแบบเองจะมีให้บริการเท่านั้น แต่ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีห้องอื่นๆ อีกหลายห้องเช่นห้องพยาบาล ห้องกิจกรรมห้องรับประทานอาหาร และโรงภาพยนตร์แม้แต่วัตถุดิบที่เตรียมไว้ให้ครอบครัวของเซียวชูหอรานก็ล้วนแต่เลิศรสและแพงที่สุดในโลก เชฟทุกคนล้วนเป็นเชฟระดับมิชลินสตาร์ หญิงวัยกลางคนผู้หนึ่งทำหน้าที่เป็นไกด์อธิบายรายละเอียดฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทั้งหมดให้เซียวซูรานฟัง เธอใส่ใจทุกรายละเอียดร่างกายของเซียวซูรานเธอตื่นตะลึง เมื่อมาถึงห้องพักอันหรูหรา เธออดไม่ได้ที่จะทึ่งกับความใส่ใจที่ใส่ใจ เธอกล่าวว่า เราจะอยู่บนเรือแค่ช่วงสั้นๆอาจจะประมาณสิบวัน ไม่จำเป็นต้องลงทุนแรงงานและทรัพยากรมากมายเพื่อตกแต่งขนาดนี้ หญิงวัยกลางคนยิ้ม คุณเป็นภรรยาของคุณชายน้อยถึงคุณจะอยู่บนเรือแค่สองชั่วโมง เราก็ต้องเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ เราไม่สามารถละเลยสิ่งใดได้ เซียวซูรานรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย แต่เธอก็กล่าวอย่างสุภาพว่า ขอบคุณค่ะ หญิงวัยกลางคนส่ายหน้า คุณผู้หญิงคุณไม่จำเป็นต้องสุภาพกับคนรับใช้ของเราขนาดนั้นก็ได้ จากนั้นนางก็กล่าวว่า ท่านหญิงให้เหมิงเหมิงช่วยจัดการให้เรียบร้อยเถิด ฉันจะไม่รบกวนท่านอีกแล้ว อีกสิบนาทีเรือจะออกแล้วฉันต้องตามคุณไปด้วยเซียวซูรานพยักหน้าและกล่าวอย่างสุภาพว่า งั้นเจ้าก็ไปจัดการได้เลย เซียวซูรานไม่รู้เลยว่าอันเฉิงฉีเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยตัวเอง อันเฉิงฉีเธอทำไปเพราะรู้สึกผิดต่อเซียวซูราน และอีกส่วนหนึ่งก็เพราะหวังว่าเมื่อพวกเขากลับมารวมตัวกันและสารภาพทุกอย่าง เย่เฉินจะได้วิพากษ์วิจารณ์เธอน้อยลง สิบนาทีต่อมาเรือสินค้าก็ค่อยๆออกจากท่าพร้อมกับเสียงหวีดยาว ก่อนจะแล่นออกจากท่าเรือสู่ทะเลเหลือง เซียวซูรานมองท่าเรืออย่างเงียบๆห่างออกไปจากหน้าต่างของท่าเรือ แล้วกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อีกครั้ง